โอเค สวัสดี สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเป็กกี้ ณ แวนคูเวอร์นะ อยู่ในช่วงเป็กกี้เล่าเรื่อง วันนี้คือมาเล่าเรื่องแคมปิ้ง สาเหตุของการเป็กกี้เริ่มออก outdoor ดิฉันเป็นมนุษย์ที่ไม่มี skill การ survival ใดๆทั้งสิ้น like survival skill คือศูนย์ ถ้าปล่อยเป็กกี้เข้าป่าคือเป็กกี้ตาย <laughs> ดิฉันก่อไฟไม่เป็น ดูไม่ออกว่าต้นไม้อะไรกินได้กินไม่ได้แหล่งน้ำกรองยังไงหาไงคือไม่เป็นชีวิตนี้เติบโตด้วยอยู่มากับเมืองอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีความคิดที่จะไปแคมปิ้งเลยไม่เคย กลัวมากกับการแบบ ต้องออกไปนอนกลางดินกลางทรายอะไรเงี้ยครั้งสุดท้ายที่กางเต็นท์ก่อนปีนี้ก็คือเมื่อตอนอายุ15ม.3 ยุวกาชาด แล้วเราก็แบบ จำได้ว่าเท่าที่จำได้เพราะว่าในเต็นท์นั้นน่ะมันจะมีนักเรียนประมาณแบบ10คนหรือ12คนอะไรเงี้ยแต่ละสีหมู่จำไม่ได้หรอกนะว่าที่นอนเป็นยังไงแต่จำได้ว่าเต็นท์ที่กางอ่ะก็กางไม่ค่อยจะเป็นแล้วพอกางเสร็จปุ๊บอ่ะเด็กน้อยอ่ะเนาะอายุ15 14 15ก็ยังไม่รู้เรื่องเงี้ย ก็เอาผ้าขนหนูไปตาก แล้ว นอนพอนอนเสร็จปุ๊บ ตื่นเช้ามา คืออีน้ำแบบ condensation อะ แล้วคงฝนตกด้วยอะไรไม่รู้อะแต่คือน้ำมันทำให้ผ้าขนหนูเปียกแล้วผ้าขนหนูแม่งก็โชกแล้วมันก็ดริปใส่หน้ากูตอนอายุ14 15เราก็แบบ ฝังใจเลยว่าแบบไม่ชอบแคมปิ้งไม่ชอบการนอนเต็นท์ไม่เคยเข้าใจว่าทำไมต้องนอนเต็นท์ประมาณนั้น จนกระทั่ง ต้นปี เราก็เริ่มแบบเริ่มมีความสนใจว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นอะไรเงี้ยฉันจะต้องเตรียมของยังไงเราก็แบบเริ่มทำการหาข้อมูลแล้วก็เริ่มจัดกระเป๋า เริ่มแบบซื้อ backpack อันนึงซื้อกระเป๋าเป้อันนึงแล้วก็เริ่มหาอุปกรณ์ survival ว่าเอ้ยควรจะมีอะไรบ้างถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์แบบ ฉุกเฉินแบบต้องย้ายออกไปแบบ campsite อะไรเงี้ยต้องทำไงมั่ง แล้วพอเริ่มหาอะไรแบบนี้เกิดขึ้นปุ๊บก็ไปเจอ channel อันหนึ่งที่ YouTube เป็นของฝรั่งเป็นอยู่อเมริกาแล้วเขาก็แบบมีลูก3คนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แคมปิ้งอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าก็สนุกดีนี่หว่าแล้วแต่ของเขาจะเป็นแบบ bushcraft ในความเข้าใจของเรานะ คือมันก็จะเป็นการ survival แบบ primitive หน่อยอะไรเงี้ยก็คือใช้อุปกรณ์ Google เลยจ้ะไม่เข้าใจมึง Google The art and skill practice of being a bitch ฮะ Bitchcraft no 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 bushcraft bushcraft กูเสิร์ชอะไรเนี่ย <laughs> โอเค Bushcraft is a skills gained by or necessary for living in the bush country เป็นทักษะที่แบบจะต้องหาน้ำหาไฟสร้าง shelter อะไรเงี้ย survive กับป่า nature คือเราไปดูลุงคนนี้เพราะว่า <laughs> เราเรียกเขาว่าลุงคือเขาก็ไม่ลุงมากหรอก คือเราไปดูเขาเพราะว่าเขาใช้ skill ในการสร้าง shelter อะไรเงี้ย สร้างแบบจากหิมะอะไรเงี้ย แล้วเราก็ดูว่าอ๋อ แล้วมันมีความรู้เนาะว่าถ้าสมมติเราติดไปเดินป่าเราติดอยู่ในหิมะ เราจะต้องทำยังไงให้ไม่ตายอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากเขา เราก็รู้สึกว่าเฮ้อน่าสนใจดี แล้วฉันก็เริ่มเสพติดในการดูอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็แบบ เออ หรือว่า ปีนี้เป็กกี้จะไปแคมปิ้ง แล้วก็เลยคิดว่า เออ เป็กกี้จะไปแคมปิ้ง เป็กกี้จะไปแคมปิ้ง แคมปิ้งต้องการอะไรบ้างนะคะ ดิฉันก็แบบว่า เออ ฉันต้องมีเต็นท์ ฉันต้องมีถุงนอน ฉันต้องมี คือเรามาเรียนรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ถุงนอนเว้ย มันต้องมี sleeping pad เหมือนกับฟูกอะฟูกที่นอน แต่มันไม่ใช่ตัวฟูกที่แบบทำจากฟองน้ำมันจะเป็นเหมือนกับเป็นปั๊มลมเอาไป ปั๊มลมเข้าไปเนาะ แล้วก็เป็น sleeping system ก็ต้องมีหมอนด้วยอะไรเงี้ย แต่หมอนไม่เป็นไรแบบ เออ พอด้านได้ แล้วก็ต้องมีเสบียง ทีนี้เราก็ต้องมาศึกษาว่าแคมปิ้งต้องทำยังไงมั่ง ที่เนี่ยที่แคนาดานะคะ เขาบอกว่าตามกฎหมายก็คือสามารถตั้งแคมป์ที่ไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่ private property จะสามารถตั้งแคมป์ใน Where can I camp in Canada <laughs> ฉันอยากใช้คำแบบที่มันถูกต้องเนี่ย Where can I camp in Canada สามารถแคมป์ในป่าที่ไหนก็ได้แค่ต้อง make sure ว่ามันไม่ใช่ private property ว่างั้นเถอะ แล้วก็ private property คือพื้นที่ส่วนบุคคล ถ้าเป็น campsite ของแบบ BC Provincial Park เงี้ย มันก็จะมี park ต่างๆ เป็นอุทยานอะไรเงี้ยนะ ก็จะต้องจอง มันก็จะมีระบบเว็บไซต์ให้เข้าไปจองใน campsite ต่างๆ ก็คือที่ campsite ก็คือเขาก็จะทำเป็นถนนเข้าไป แล้วก็แตกกิ่ง ตุ้งตุ้งตุ้งแต่ละ campsite ก็จะมีเป็นพื้นที่โล่งๆ แล้วก็มีโต๊ะปิกนิกให้อันนึง มี fire pit ไว้สำหรับก่อไฟในบริเวณนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย แล้วคุณก็สามารถเอารถเข้าไปจอดได้เลย แล้วก็กางเต็นท์ เออ เราก็แบบ เออเออลองอันนี้ก่อน เพราะว่าเป็น baby เนาะ เราก็จองที่แรกไปเรียบร้อย แล้วก็ซื้อของ เพราะว่าต้องมีอุปกรณ์ จริงๆ สามารถเช่าได้ แต่ว่าเราก็แบบ เออ ไม่อยากไปเช่าพวกถุงนอน เพราะเราไม่รู้ว่าเขาพอคนที่เขาให้บริการการเช่ามันสะอาดมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย เราก็แบบ ซื้อก็ได้อะไรเงี้ย ดิฉันก็เลยไปที่Canadian Tire Canadian Tire เนี่ยมันเป็น retail store ที่ ขายของจิปาถะสากกระเบือยันเรือรบ ขายตั้งแต่แบบกระถางต้นไม้ เครื่องดูดฝุ่นอะไรของขายของใช้ว่างั้นเถอะมีส่วนของ automobile ด้วยก็คือแบบพวกแบบเปลี่ยนล้อไหมอะไรเงี้ย อุปกรณ์ปัดน้ำฝน สบู่ อุปกรณ์ล้าง ทำความสะอาดต่างๆ หรือว่าแบบเครื่องมือช่างอะไรเงี้ย แล้วมันมีส่วนของ survival ก็คือแบบไม่ใช่ survival สิ เป็นแคมปิ้ง เราก็เลยเออ ก็ได้ ไปดูที่นี่ก็ได้ เพราะว่าของเยอะดี แบบมีหลายอย่างดีแบบ one stop ดิฉันก็ไป แต่ว่าเราซื้อเต็นท์กับ Amazon เพราะว่าเราคิดว่าซื้อ Amazon สะดวกดีมาส่งเลยอะไรเงี้ย เราซื้อเต็นท์1คนกับ Amazon นะ ระหว่างที่รอมันมาส่งดิฉันก็ไปช้อปปิ้งที่ Canadian Tire ไปซื้อ sleeping bag ถุงนอน <laughs> คือความโง่ดิฉันอันเนี้ยก็คือจะมาเป็นข้อมูลเลยนะว่าแบบท่องเที่ยวกับแคมปิ้งอ่ะมันจะต้องดู เทคนิคยังไง สเปคของพวกแบบ ถุงนอนอ่ะคือมันไม่มีกฎหมายมาบอกบังคับผู้ผลิตว่าจะต้องเอาอุณหภูมิไหนในการโฆษณาในการแปะป้าย label ตัวเอง อุณหภูมิอ่ะมันก็จะมีอุณหภูมิที่เขา test มาให้แล้วเนี่ย3แบบ แบบที่1ก็คือ comfortable temperature comfortable temperature ก็คืออุณหภูมิที่คุณนอนลงไปในนั้นนะแล้วมันสบายนอนหลับ นอนหลับ คือมันก็จะมี comfortable ใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบ เราจำไม่ได้ตรงกลางมันเรียกอะไรแต่อันสุดท้ายมันคือ extreme extreme ก็คือ ไม่ตายแต่ว่ามึงหนาวแน่ๆอยู่ในนั้นแต่ไม่ตายนะ เราอ่ะก็ซื้อถุงนอนในราคา 29.99 เหรียญมาเพราะว่ารู้สึกว่ามันถูกดีอะไรเงี้ยไม่แพงมากในการเริ่มต้น ทุกครั้งที่ซื้อของนะทุกคนถ้ายังไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าให้เก็บใบเสร็จไว้เก็บ receipt ไว้ที่นี่มัน return ได้ แล้วเราก็ไปนอนคือซื้อถุงนอนมาด้วยความเข้าใจว่ามันเขียนว่า5องศา5องศา เซลเซียส แล้วองศาถ้าดูอเมริกาถ้าอยู่ฝั่ง North อเมริกาให้ดูด้วยนะว่ามันเขียน ฟาเรนไฮต์หรือว่าเซลเซียสถ้ามันเขียน0ฟาเรนไฮต์นี่คือติดลบนะคุณ <laughs> คือฟาเรนไฮต์มันจะต่ำกว่าเซลเซียสไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ เพราะว่าเราใช้เซลเซียสเป็นหลักในการเข้าใจ แต่ว่าให้ดูด้วย <laughs> เพราะว่ามันก็มีความคลาดเคลื่อนเข้าใจกันไม่เข้าใจกัน miscommunication เกิดขึ้นได้ทีนี้เราก็ซื้อ5องศามา ด้วยความเข้าใจว่าเราเช็คอุณหภูมิแล้วว่าไอ้วันที่เราจะไปนอนอ่ะมันจะประมาณ6องศา เราก็แบบประมาณนี้แหละน่าจะได้อยู่โอเคนี่คือเรื่องถุงนอนยังไม่บอกว่าผลลัพธ์เป็นไงแต่จริงๆถ้าอยากรู้เป็นไงไปดูได้นะเรามีทำ YouTube เป็นภาษาอังกฤษอยู่ว่าไปแคมปิ้งครั้งแรกในชีวิตเป็นไงบ้าง แล้วทีนี้พอซื้อถุงนอนเสร็จปุ๊บก็มันซื้อsleeping pad sleeping pad เนี่ยทำไมจะต้องมี sleeping pad หลักการในการแคมปิ้งก็คือคุณกางเต็นท์เต็นท์เนี่ยมันจะปกป้องคุณจาก element ต่างๆ อย่างเช่นฝน แดด ลม อะไรเงี้ย มันจะเป็น shelter ให้คุณ แต่เต็นท์ไม่ได้อุ่น โอเค เข้าใจกันก่อน เต็นท์ไม่ได้อุ่นนะจ๊ะ เต็นท์ที่อุ่นคือเต็นท์ เขาเรียกว่าอะไร hot tent hot tent hot tent เนี่ยมันจะมีเตาอยู่ข้างใน ซึ่งราคาก็ลดหลั่นกันไปแล้วแต่ นะคะ เราจะไม่ถึงพูดถึง hot tent อันนั้นมันก็คือ extreme เกินไป ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนที่จะออกไปแคมปิ้งตอนแบบ-20 องศาเซลเซียสข้างนอก เข้าใจไหม อันนี้ก็คือพูดในถึง general คือเต็นท์มันก็จะปกป้องเราจาก element ทีนี้ อะไรคือความอุ่นในเต็นท์ล่ะ ตัวมนุษย์เราเนี่ยคือความอุ่นเป็นฮีเตอร์ในเต็นท์เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันจะผลิตความร้อนออกมาเนาะ ทีนี้ สิ่งที่จะต้องทำให้เราอุ่นก็คือ sleeping bag ถุงนอนจ้าทุกคนถุงนอนเป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะต้องลงทุนนะคะ จะไม่ลงทุนอะไรกันเลยก็ได้ แต่ถุงนอนควรลงทุนนะ แล้วถุงนอนเฉยๆอ่ะกับในเต็นท์อ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้คุณอุ่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาคุณนอนลงไปปุ๊บอ่ะนอนลงไปปุ๊บ ตัวเรามันก็จะติดไปกับพื้นเนาะ แล้วความเย็นจากพื้นอ่ะมันก็จะคลายออกมาใส่ตัวเรา มันจะทำให้ไม่ว่าถุงนอนแม่งจะดีแค่ไหนอ่ะ ถ้ามึงไม่มี sleeping pad อ่ะ มึงก็หนาวค่ะ โอเค ดังนั้นก็ต้องมี sleeping pad ฉันก็ไปศึกษามา ฉันก็แบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ จะต้องมี sleeping pad นะ แล้ว sleeping pad ดิฉันก็แบบเป็นแบบ lightweight อะไรเงี้ย ก็คือแบบพับเพิบอะไรเก็บได้ นู่นนี่นั่น ก็ซื้อมาจาก Amazon เหมือนกัน ปรากฏ วันแคมปิ้งมาถึง ฉันก็ไปซื้อของกุ๊กกิ๊กกักกึก ซื้อแบบ cooler เล็กๆมาใส่อาหารแบบซื้อเตาอะไรอย่างเงี้ย สนุกสนุกมากซื้อของแล้วเราก็แบบ ไปแคมปิ้งครั้งแรกในชีวิต สนุก ไปถึงกางเต็นท์กางเต็นท์กูก็กางไม่เป็น <laughs> คือเต็นท์อ่ะ มันก็มีเต็นท์เนาะ มันก็เป็นตัวเต็นท์ตึง มันก็จะมีเสาตึง แล้วมันก็จะมีตัว peg peg ก็คือ ตัวหมุดอะเอาไว้ตอกเต็นท์ตามมุมต่างๆ ยึดเต็นท์ไว้ไม่ให้เคลื่อนหนีไปไหน ซึ่งไอ้ตัวหมุดอะมันก็จะมีหลายแบบแต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ซื้อเต็นท์ที่แบบราคาดีแพงอะไรเงี้ย ไอตัวหมุดตอกอ่ะมันก็จะเป็นเหล็กโง่ๆมา เป็นตัวตะขอโง่ๆอย่างเงี้ยให้เราตอกแล้วก็เอาหินทุบปอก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 ลงไป ซึ่งทุบปุ๊บแม่งเบนป้งอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบอีหยังวะ <laughs> อีหยังวะแล้วกูก็นั่งตอกไปทีปอกแปกปอกแปกอยู่งั้นนะ แต่ก็ตลกดีสนุกดีกางเต็นท์ครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ยากนี่ว่าเพราะว่าจำได้ว่าภาพจำตอนยุวกาชาดอะมันวุ่นวายไม่เข้าใจเต็นท์ยักษ์เต็นท์แบบ10คนอะไรเงี้ย10นักเรียน10คนเข้าไป แล้วครูก็จะแบบเธอต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วฉันก็แบบ กูไม่เข้าใจอ่ะเหมือนสมองตอนนี้ยังไม่ realize ยังไม่ enlightenment เกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ ไม่เข้าใจอ่ะทีนี้ กางเต็นท์ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากแล้วก็แบบเฮ้ยเป็กกี้มึงกางเต็นท์ได้เก่งมากค่ะตบมือเย้ แล้วเราก็แบบ กางเต็นท์เสร็จก็อ่ะ เอาถุงนอนเอาถุงไอ้ sleeping pad ไปเปิดไปปั๊มลมในนั้น กางออกมา ความโง่คืออะไรวะ sleeping pad ที่เราซื้ออ่ะมันแบบไม่ต้องเป่าปากเว้ยมันเป็นถุงแล้วก็แบบ ต่อกับ sleeping pad แล้วก็ เอาถุงเก็บอากาศแล้วก็อัดอากาศลงไปจะได้ไม่ต้องเปลืองลมหายใจ ฟังดูไอเดียดีเนาะซึ่งมันก็ดีเว้ยก็ดี ประเด็นคือความโง่ดิฉันจุกวาวอ่ะกูปิดไม่สนิท <laughs> กูปิด แต่ว่ามันมีแกบเหลือในเนี้ยคือมันก็อยู่ถ้ามึงไม่ได้ไปนอนทับมันแต่ด้วยความที่มันคือ sleeping pad มันก็ต้องนอนไง คือกูก็ต้องลงไปนอน กูก็ต้องไปนอนแล้วก็ก็ได้อยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยก็แบบ นอนอ่านนอนเล่นมือถือนอนอ่านในแพดอะไรเงี้ยก็แบบ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ได้ แต่ว่าความจริงอ่ะมันยังไม่ได้ปรากฏณเวลานั้นโอเคปะเราก็เข้าใจว่าได้อยู่โอเคทุกอย่าง perfect ถุงนอนกลางนู่นนี่นั่นโคมไฟใส่หัวมาพร้อม ก็ผ่านไปจนกระทั่งเที่ยงคืนดูรู้ได้ไงมันเที่ยงคืนดูนาฬิกาข้อมือ เที่ยงคืนแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมกูหนาวอ่ะแบบนอนเรานอนเข้านอนแต่ 3 ทุ่มเราเป็นคนนอนเร็วเพราะว่าต้องตื่นไงไปทำงานตอนเช้าเป็นปกติ ตื่นทำงานตอนเช้าคือตื่นกี่โมงกูตื่นตี 4โอเคกูทำงานตี 5คือก็เลยเป็นคนตื่นนอนเร็วเราก็แบบเข้านอนตั้งแต่แบบ สามทุ่มครึ่ง อะไรอย่างเงี้ย 3 ทุ่มคือไปเข้าห้องน้ำครั้งสุดท้ายเพราะว่ากลัวการแบบเปิดเต็นท์ตอนกลางคืน เข้าไปปุ๊บ นอน สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนไม่ได้สะดุ้งตื่นคือแบบ รู้สึกจำได้ว่ารู้สึกหนาวมากอยู่ก็แบบทำไมมันหนาวงี้วะหนาวจนแบบกูตื่นอะ ตื่นเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบเหมือนกันเที่ยงคืนแล้วก็แบบข้างนอกคือเงียบ เงียบและมืดแล้วก็แบบ มันมืดเนาะมันเงียบเนาะ หนาวแล้วก็สั่นกึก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 และในความสั่นระหว่างที่สั่นอยู่นั่นเองเว้ยเราก็แบบนอนอยู่นอนแบบตะแคงอยู่แล้วก็แบบ เอ๊ะทำไมฉันรู้สึกถึงหินทุกก้อนแบบหินกรวดหินอะไรเงี้ยหินแบบเล็กๆอะ ว่ามันอยู่ใต้ตัวฉันวะ แล้วเราก็เลยเอามือแตะแตะพื้นเว้ยตรงที่มันส่วนที่มันควรจะเป็น sleeping pad เนี่ยแหละ แบนเว้ย ไอ้จำได้ไหมที่บอกว่ากูปิดไม่สนิทอ่ะมันอากาศ leak หมดเลย อากาศ leak เราก็แบบ อากาศ leak หมดเลยทำไงดีวะชิบหายแล้วชิบหายชิบหายจริง แล้วคือตอนนั้นคือหนาวหนาวจนสั่นเลยเว้ยเราก็แบบ oh my god กูทำไงดีวะมึง fuck up อีกแล้วเป็กกี้ แต่เที่ยงคืนไงด้วยความเที่ยงคืนแล้วความหนาวเราก็เลยแบบช่างแม่งวะนอนกัดฟันนอนนอนแม่งแบบนอนสั่นๆอย่างนั้นแหละนอนไปตื่นมาอีกที ตีสองนิดๆ <laughs> ตีสองนิดแล้วก็รู้สึกว่าปวดฉี่แต่ว่าไม่กล้าลุกไปฉี่เพราะกลัวความมืดกลัวผี เป็นคนกลัวผีที่ชอบฟังเรื่องผี <laughs> แล้วฉันก็แบบ ปวดฉี่อ่ะแล้วก็หนาวด้วยแล้วก็ปวดหลังแล้วก็ปวดคอทุกอย่างเลยอ่ะแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ ทำไมมันจะปวดขนาดนี้วะ เราก็แบบ ช่างมันเถอะเป็กกี้ถ้ามึงอันฉี่ตอนทำงานได้8ชั่วโมงอ่ะอีกชั่วโมงนึงมึงตีห้าฟ้าเริ่มมีแดดมีแสงมาเนี่ยมึงค่อยลงไปฉี่แล้วกัน แล้วโอเคโอเคโอเคกั้นใจนอน นั่นแหละตามปกติตามหลักการก็คือถ้าถุงนอนมึงดี sleeping system มึงดีนะฮะคือร่างกายมันก็จะสามารถ ผลิตความร้อนออกมาได้เพื่อทำให้เต็นท์คุณมันอุ่นแล้วพอมันอุ่นเสร็จปุ๊บมันเจออากาศข้างนอกที่มันเย็นใช่ไหมเต็นท์ที่มันมีสอง wall อะ two wall เนี่ย มันก็จะดัก condensation ก็คือเป็นการควบแน่นป่ะ <laughs> ควบแน่นมันจะเกิดเป็นไอน้ำว่างั้นเถอะตรง wall ข้างนอกที่เป็น rain fly rain fly คือส่วนที่ กันฝนของเต็นท์น่ะนะคะ วันแรกที่ไปแคมปิ้งวันนั้น condensation กูไม่มีเลยแห้งสนิททั้งเต็นท์คือแห้งสนิทคือกูหนาว <laughs> แล้วเราก็แบบเราไม่รู้ไงว่ามันควรจะต้องมี condensation ถ้ามันทำการ แคมป์ที่ถูกต้องดิฉันไม่รู้ดิฉันก็แบบอ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็รู้สึกอากาศดีเงียบหมาหยุดเห่าหมา campsite ค่อนข้างหยุดเห่า เด็กไม่ร้องแล้วรู้สึกอ๋อนี่คือการแคมปิ้งโอเคโอเค <sighs> ก็ไปแคมป์ต่อนะฮะแต่ว่า วันนั้นก็ได้เรียนรู้ว่าเต็นท์1คนอย่าซื้อเพราะว่าเต็นท์คนเดียวเนี่ยคือมันติดแบบมันไม่มีพื้นที่เลยมันก็คือแบบแค่เนี้ยคือยืดแขนอย่างนี้ก็ไม่ได้นอนแล้วยืดแขนอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่า ทะลุเต็นท์จะทะลุเต็นท์ ต้องนอนแบบพับแขน แล้วเราก็แบบโอเค เราก็ return คืนเต็นท์แล้วที่เรารู้สึกว่า happy นิดนึงก็คือ มันไม่ใช่เรื่องดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราทำมันพังเพราะไอตัวหมุดตอกเต็นท์น่ะที่เราตอกแล้วแม่งเบี้ยวอ่ะ เราก็ใส่ถุงแล้วก็ห่อลวกๆอ่ะคืน Amazon หมดเลย เต็นท์คืน Amazon sleeping bag คืน Canadian Tire Canadian Tire ถ้าใครซื้ออะมันคืนได้เว้ยแต่ว่าต้องดู ด้วยเพราะว่าเราไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมาบางคนไม่ได้เขาไม่ให้คืนฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมคือฉันน่ะก็ไปวันนั้นแล้วก็ไปพร้อม receipt แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยฉันมาคืน sleeping bag พนักงานมันก็แบบ ทำไมล่ะ เขาก็ถามว่ามีเหตุผลอะไรจะคืนฉันก็บอกว่าอ๋อ มันเล็กไปเราก็โมเมไปนะจริงๆก็นอนได้แหละแต่ว่ามันก็แบบแน่นอะไรเงี้ยเราก็บอกเออมันเล็กไปใช้ไม่ได้ แต่จริงๆอ่ะกูไปลองแล้วมันหนาวมันใช้ไม่ได้ในแง่ของอุณหภูมิ เราก็โอเคเขาก็ให้คืนก็ไม่มีอะไรก็คืนไปแล้วก็สิ่งเดียวที่เก็บไว้ก็คือsleeping pad ไอ้ที่แม่งลมรั่วนั่นแหละ เพราะความโง่ของดิฉัน แล้วทีนี้เราก็ไปซื้อเต็นท์ใหม่มา ก็ดี ซื้อเต็นท์ใหม่มาแล้วก็ซื้อ sleeping bag อันใหม่มา ก็โอเคคราวนี้รู้แล้วว่าพอไปแคมป์ครั้งที่2ก็เลยรู้ว่าอ๋อมันจะต้องอุ่นแบบนี้แล้วตอนเช้ามันจะต้องมี condensation เกิดขึ้นแล้วก็แบบฮ่า เข้าใจแล้วแบบตึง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  enlightenment เกิดขึ้นแล้วก็ดีก็เลยเป็นที่มาของว่าเราออกไปแคมปิ้งบ่อยขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันก็สนุกดีอะไรเงี้ยเราก็ได้ความเงียบในวัย30ประมาณนี้นะคะกับการแคมปิ้งของดิฉัน สนุกที่สุดคืออะไรรู้ปะคือตอนกินอาหารทำอาหารเพราะว่าเราก็ต้องนั่งคิดว่าเฮ้ยวันนี้มันจะกินอะไรจะทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องทำแบบมินิมอล เพราะดิฉันไม่อยากกินอะไรวะไออาหารถุงแห้งอะอาหารแห้งที่แบบต้มน้ำใส่แล้วคนคนอะไรเงี้ยไม่อยากกินแพงด้วย ถ้าใคร อยากดูแคมปิ้งวิดีโอแคมปิ้งเรามีอยู่ ไปดูกันได้ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะ โอ้อีกอันนึงเป็นเด็กเมืองไม่เคยเจอลูกอ๊อดมาก่อนในชีวิต ลูกอ๊อดภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะลูกอ๊อดภาษาอังกฤษเรียกว่า tadpole tadpole ไม่รู้จักลูกอ๊อดมาก่อนคือเราเคยเห็นแต่ในหนังสือวิทยาศาสตร์ที่ว่าวงจรลูกอ๊อดจากไข่กบออกมาเป็นลูกอ๊อดแล้วก็เริ่มมีขาแล้วก็กลายเป็นกบใหญ่อะไรเงี้ย แต่ไม่เคยเห็นจริงๆเราพอดีว่าครั้งสุดท้ายที่ไปแคมปิ้งล่าสุด ที่ Silver Lake เราอะไปเจอคือเราเป็นมันเป็น lake เป็นทะเลสาบเล็กๆอยู่ตรงนั้นเราก็แบบเดินเล่นอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งมองทะเลสาบกำลังแบบปล่อยอารมณ์สุนทรี กับชีวิตที่เหนื่อยจังจากการทำงาน แล้วระหว่างที่เรามองอยู่นั้นน่ะเราก็แบบอะไรแม่งขยับอยู่ในน้ำวะ แล้วคือมันไม่ใช่แค่ตัวสองตัวนะคุณมันเป็นแบบ น่าจะเป็นล้านอะเป็นแสนแบบหลายเยอะเยอะเยอะมากจริงๆเยอะแบบเป็นแบบ คือถ้ามองไปในน้ำคือเห็นเป็นแบบเป็นคลื่นดำๆอย่างนี้เลยเราก็แบบอะไรวะ เพราะว่า มันจะเป็นสาหร่ายเหรอสาหร่ายเหรอ ไม่มั้ง เราก็เลยเดินไปใกล้ๆไปดูแล้วมันก็เป็นหัวโตๆอ่ะแล้วก็มีหางเว้ยแล้วมันก็ตุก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 แล้วฉันก็แบบ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ปลาเหรอไม่ใช่อ่ะลูกอ๊อดเหรอไม่เคยเห็นของจริงฉันก็มันมีพอดีมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะขนของห่านอ่ะขนของห่านอันนึงร่วงอยู่เราก็หยิบอันไอ้ขนห่านเนี่ยตักอีตัวลูกอ๊อดเนี่ยขึ้นมาดู ใกล้ๆแล้วก็แบบโหมันคืออะไรวะเนี่ย คือถ้ากูตักอ่ะเหมือนกูจะกินมันเลยเว้ยแต่ว่ากูไม่กินนะ แค่ดูแล้วกูก็แบบหูหูหู <laughs> ขำตัวเองบอกว่าเข้าใจแล้วว่าสมัยแบบเคยได้ยินคนเขาบอกว่าเด็กๆเด็กๆต่างจังหวัดเขาจะเล่นลูกอ๊อดกันอะไรเงี้ยเล่นจับลูกอ๊อดแล้วกูก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองมันน่าตื่นเต้นแบบนี้เองอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยรู้กูไม่รู้ <laughs> กูเคยเห็นโอเค ขอบคุณนะทุกคนที่มาดูแค่นี้แหละบาย